อายก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ย เรานะคะก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox อย่างใน map ที่มีชื่อว่า Fate Zero กันอีกแล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยเนาะ
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะอันนี้อันนี้
อ่าใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะจะเป็นในส่วนของการสอนทำแล้วก็รีวิวตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะที่สามารถหาได้จาก Red Gems เนาะจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ดูจากข้างหน้าของเราได้เลยในตอนนี้นะสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้จากในเรื่อง Fate เนี่ยจะมีชื่อว่าโทซากะรินนะคะคุณผู้ชมจากในเรื่อง Fate เลยเนาะก็ในส่วนของพวก skill อะไรต่างๆของเธอนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยแต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญในสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาจอย Discord ของทางเรานะคะ สามารถเข้ามาจอยกันได้เลย เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ Discord เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ แล้วก็ชุมชน YouTube เนาะ ก็สามารถเข้ามาจอยกันได้ หลังจากที่เข้ามากันแล้วอย่าลืมไปแนะนำตัว เพื่อที่จะได้รับยศกันด้วยนะคะทุกคน อ่ะโอเค ถ้าทุกคนเนี่ยพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูในส่วนของวิธีการทำแล้วก็ข้อมูลของไอ้เจ้าโทซากะรินกันเลยแล้วกันฮะ อ่ะโอเคทุกคนก็ในส่วนของไอ้เจ้าข้อมูลโทซากะรินหรือว่ารินนะคะจากในเรื่อง Fate ในแบบนี้เนาะก็จะสามารถหาได้จากการใช้ Red Gem นั่นเอง มันจะมีโอกาสสุ่มได้ไอ้เจ้ารินมานี้นะคะแล้วก็ไอ้เจ้ารินจะมี skin ทั้งหมดอยู่ด้วยกันถึงห้า skin ด้วยกัน skin แรกจะเป็น skin ยูโนะเนาะโอกาสออกเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง skin ที่สองจะเป็น skin Android สิบแปดจากในเรื่องดราก้อนบอลนะคะตัวละคร skin ตัวนี้โอกาสออกอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์เช่นกัน skin ที่สามอุรารากะจากในเรื่อง My Hero นะคะโอกาสออกเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง skin ที่สี่จะเป็น skin ทามากินะคะจากในเรื่องอนิเมะ Fire Force เนาะโอกาสออกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง แล้วก็ skin สุดท้ายจะเป็น skin อควานะคะในส่วนของ skin นี้เนี่ยโอกาสออกค่อนข้างจะยากมากๆนั่นก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ก็สำหรับใครที่อยากจะได้ skin เหล่านี้ก็ต้องมาทำการใช้งานเจ้ารินแล้วก็ต้องมาดูดวงกันด้วยนะคะว่าจะได้ skin ไหนไปครอบครองนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคแล้วก็ในส่วนของข้อความเนาะของไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือ skill Z skill X แล้วก็ในส่วนของ skill C นั้นเนี่ยต้องทำการใช้เมาส์นะคะเล็งไปเนาะมาถึงจะสามารถปล่อย skill ไปตามทิศทางที่เราเลือกเอาไว้ได้นั่นเองโอเคมาต่อไปจะเป็นในส่วนของการรีวิว skill แล้วนั่นเองค่ะคุณผู้ชมว่า skill ของไอ้เจ้ารินเนี่ยที่ต้องใช้ Red Gem นั้นมันจะดีหรือเปล่านะคะเดี๋ยวขอไปทำการทดสอบกับไอ้เจ้าตัว dummy ปกติกันละกันเนาะอืมโอเคมาทำการนี่แน่กระโดดมาเนาะเดี๋ยวเราจะขอทำการรีวิว skill ให้ทุกคนได้ดูกันก่อนละกันสำหรับในส่วนของการโจมตีปกติโดยการใช้หมัดนั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเคนะ ขอทำการใช้งานอีกสักรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มันอาจจะเป็นที่เกี่ยวกับเน็ตของเราเนาะ อืม ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งละกัน โอเค หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็คล้ายๆกันเลยนั่นก็คือการโจมตีที่เป็น สองจุดห้าสี่ ครั้ง แล้วก็ damage ครั้งสุดท้าย damage ที่ห้าเนี่ย ก็จะเป็นการต่อยให้ศัตรู knock back ไปนั่นเอง ก็ประมาณนี้เลยฮะ อ่ะ โอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนของการรีวิวสกิลแรกของไอ้เจ้าตัวรินนั่นเอง สำหรับในส่วนของสกิลแรกนะคะ จะเป็นสกิล E เนาะ จะมีชื่อสกิลว่า Magic Circus นะคะ ในส่วนของสกิล E เนี่ยจะมีชื่อเป็นภาษาไทยด้วยว่าวงจรเวทมนต์นะคะ ไอ้เจ้ารินเนี่ยจะทำการเสริมกำลังขาของเธอด้วยเวทมนต์เสริมกำลัง ซึ่งจะช่วยทำให้ไอ้เจ้ารินเนี่ยเพิ่มความสามารถทางกายภาพของเธอ ทำให้กระโดดได้สูงขึ้น แล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค ในส่วนของสกิล E เดี๋ยวขอทำการกดใช้งานให้ดูแล้วกันอะชึบ โอเค เวลากดใช้งานก็จะมีในส่วนของเอฟเฟกต์ตรงขาออกมานะคะ เดี๋ยวดูซิวิ่งเร็วขึ้นกระโดดสูงขึ้นจริงฮะ แล้วก็รู้สึกว่าจะวิ่งเร็วขึ้นอีกด้วยเนาะ ถ้าเราเนี่ยทำการกด Shift วิ่งนะ นี่อ่ะกระโดดสูงขึ้น เวลาของมันก็ค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันนะคะสำหรับในส่วนของสกิลนี้ก็สักพักก็จะหมดไปนั่นเองสำหรับในส่วนของสกิล E เจ้ารินเนี่ยจะมีอยู่ที่กี่วินาทีเดี๋ยวขอทำการดูอีกสักรอบนึงแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคมา เดี๋ยวเรารอ cooldown ของไอ้เจ้าสกิลรินสักครู่หนึ่งนะคะ สาม สอง หนึ่ง สกิล E นี่เลยฮะ ในส่วนของ cooldown สกิล E Magic Circus เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วินาทีได้นะคะ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานอยู่พอสมควรสำหรับในส่วนของ cooldown แต่ว่าพวกการ buff กระโดดแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยฮะ โอเค ต่อไปจะเป็นในส่วนของสกิลที่สองเนาะ สกิลที่สองเนี่ยจะมีชื่อสกิลว่าสกิล R Thrust นั่นเองสำหรับไอ้เจ้ารินเนี่ยจะทำการเสริมพลังแขนของเธอ และก็ทำการผลักมันเข้าไปหาศัตรูเนาะ ในส่วนของไอ้เจ้าสกิลนี้เนี่ยจะทำการกระแทกพวกศัตรูเนี่ยกลับ แล้วก็สร้างความเสียหายที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกับในส่วนของสกิล R เลยนะคะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอทำการกดใช้งานให้ดูแล้วกันเนาะ สกิล R นี่ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของ cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า วินาที สกิลนี้เนี่ยค่อนข้างจะ cooldown ไวนะคะ แล้วก็ในส่วนของสกิล R นี่เนี่ยก็ต้องทำมาอ่าใกล้ๆกับศัตรูเนาะมันถึงจะใช้งานได้ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะสกิล R พอโดนไปเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองนะคะ จะทำการชาร์จ มีการเสริมพลังเนาะอยู่ที่แขนขา แขนขวา เออใช่ <laughs> แขนขวาของรีนนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบนึงแล้วกันนะว่าจะเป็นอย่างไรนะ โอเค สาม สอง หนึ่ง damage อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย ขอลองดูหน่อยเนาะ สาม สอง หนึ่ง Damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบ นะคะ ถือว่าค่อนข้างจะใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยสำหรับในส่วนของสกิล R นะ โอเค ต่อไปจะเป็นสกิลที่ สาม แล้ว สกิลที่สามเนี่ยจะมีชื่อสกิล Z นะคะ มีชื่อว่าแกนนั่นเองนะสำหรับในส่วนของสกิล Z ของไอ้เจ้ารินเนี่ยนั่นก็คือสกิลที่มีเอาไว้แบบการสาปแช่ง ระเบิด แล้วก็ทำการสร้างความเสียหายได้อย่างเหมาะสมพร้อมทั้ง stun พวกศัตรูอีกด้วยนะคะ ก็ในส่วนของสกิล Z เนี่ยมันจะต้องใช้เมาส์นะคะควบคู่ไปด้วยเนาะเป็นการเล็งไปนั่นเองเดี๋ยวขอทำการลองดูซิว่าเป็นอย่างไร เราจะเอาเมาส์นะคะชี้ไปที่ dummy เนาะแล้วก็สกิล Z สาม สอง หนึ่ง นี่ค่ะคุณผู้ชมจะเป็นการใช้งานสกิล Z แกนรานั่นเองนะคะ ในส่วนของชื่อสกิลถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยสำหรับในส่วนของสกิลนี้เนี่ยจะมี cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณแปดเอ้ยแปดถึงสิบวิได้นะคะทุกคน ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งสกิล Z อ่ะในส่วนของ cooldown สกิล Z เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบ วินาที damage จะอยู่ที่ประมาณ สิบ เนาะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะว่า damage ค่อนข้างจะไกลหรือเปล่า damage จะไกลไหมสาม สอง หนึ่งสกิล Z Damage เนี่ยค่อนข้างจะไกลอยู่พอสมควรนะคะทุกคนถือว่าใช้ได้เลยนะสำหรับในส่วนของสกิลนี้เนาะต้องใช้ไอ้เจ้าเมาส์เนี่ยเล็งไปที่ศัตรูที่เราต้องการโจมตีด้วยนะคะโอเคก็ถือว่าใช้ได้เลย ต่อไปจะเป็นในส่วนของสกิลที่มีชื่อว่า Flash Gem ของสกิล X เนาะสำหรับไอ้เจ้าลินเนี่ยจะทำการขว้างอัญมณีกระจายแสง แล้วก็ทำการกักขังในส่วนของคู่ต่อสู้เป็นเวลาสามวินาที ในเวลานี้เนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยเนาะในขณะที่เหมือนแบบจะต้องเรียกว่าเหมือนมีแฟลชเข้าตาคล้ายๆกับการ stun นั่นเองอะประมาณนี้เนาะขอทำการพูดสั้นๆละกัน แล้วก็สกิล Z เมื่อกี้เนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ สิบ นะคะ และสกิล X เนี่ยจะเป็นอย่างไร ต้องใช้เมาส์ชี้ไปเป็นที่อีกรอบหนึ่งเนาะสกิล X เป็นการโยนอัญมณีนะคะทำให้ศัตรูเนี่ยต้องทำแอนิเมชันเช็ดตาด้วย cooldown ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบ กว่าวิได้นะคะหรือไม่ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าวิได้นั่นเอง ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะคะ เวลาเอาไว้แบบ พี วี พี อะไรอย่างงี้ก็สกิลนี้เนี่ยจะค่อนข้างช่วยได้เลย แต่ว่ามันค่อนข้างจะอืม cooldown นานอยู่พอสมควรนะคะโอเค ต้องการระยะให้ดีๆด้วยนะคะคุณผู้ชมสกิลนี้เนาะโอเคทุกคนแล้วก็ในส่วนของสกิลต่อไปจะเป็นสกิล C นะคะ จะมีชื่อสกิลว่า Magic Burst เนาะสำหรับในส่วนของสกิล C นี้เนี่ยไอ้เจ้ารินจะเป็นการยิงเวทมนต์ออกไปที่ค่อนข้างจะช้านะคะ แต่ว่า damage ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยกว่าเนาะกว่าสกิลอื่นๆนั่นเอง ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยจะทำการระเบิดเนาะและทำให้ศัตรูเนี่ยมึนงงด้วย ในขณะที่จะสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างจะ damage เยอะมากๆอีกด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูแล้วกัน ในส่วนของสกิลนี้ก็เหมือนกันนะคะ จะต้องใช้เมาส์ได้ชี้ไปแล้วก็ปล่อยสกิล C ออกไปเนาะอ่ะโอเคสาม สอง หนึ่งสกิล C เป็นการโยนอัญมณีไปด้วยเช่นกันนะคะ จะมีชื่อสกิลว่า Mana Burst เนาะสำหรับในส่วนของสกิลนี้น่าจะอยู่ที่ cooldown ประมาณ ยี่สิบห้า วิได้นั่นเอง แต่เราจะขอทำการให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เมื่อกี้มันค่อนข้างจะ lag แล้วก็มัน <laughs> ไม่โดนนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งว่าเป็นอย่างไรละกัน ถ้าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะแบบว่าพูดติดขัดแล้วก็เน็ตช้ามากๆ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ มันมาเป็นช่วงนี้พอดีเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวให้ดูอีกสักรอบหนึ่งละกัน สกิล C นะคะ โยนอัญมณี นี่แน่ทำให้ศัตรูเนี่ยมีความ stun ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอทำการดู damage ดูหน่อยสิคะว่าไอ้เจ้าสกิลนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่านะคะทุกคน อ่า damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่สำหรับในส่วนของสกิล C ของเจ้าตัวรินตัวนี้นั่นเอง อ่าแล้วก็ในส่วนของสกิลนี้เนี่ยเหมือนจะทำการสร้างความเสียหายไปวงกว้างอีกด้วยนะคะสำหรับในส่วนของสกิล C เนาะ โอเค ให้ดูแล้วกันว่าเป็นอย่างไรสกิล C โยนอัญมณีสีเขียว damage เนี่ยจะเข้าไปอยู่ที่ประมาณ สิบ นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ว่า cooldown ค่อนข้างจะนานอยู่พอสมควร แล้วก็สกิลนี้เนี่ยของไอ้เจ้ารินจะมีอยู่ด้วยกันแค่ประมาณนี้นะคะ สกิล ultimate ของไอ้เจ้ารินเนี่ยเหมือนตอนนี้จะยังไม่มีเนาะก็เท่ากับว่าสกิล ultimate ของรินไม่มีนั่นเอง โอเคก็ประมาณนี้เลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก่อนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปดูในส่วนของพวกค่า stat ของไอ้เจ้าตัวรินดูหน่อยสิว่าเป็นอย่างไรนะ ในส่วนของไอ้เจ้าตัวรินนะคะคุณผู้ชมค่า strength เนี่ยอยู่ที่ระดับ D Endurance อยู่ที่ระดับ C แล้วก็ค่า Agility อยู่ที่ระดับ B ก็ค่อนข้างจะไม่ได้ดีมากสักเท่าไหร่นะคะไอ้เจ้าตัวละครรินตัวนี้เนาะใน map Fate Zero นั่นเอง โอเคก็ประมาณนี้เลยละกันสำหรับในส่วนของการรีวิวแล้วก็สอนทำนะคะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้จะจะเป็นตัวละครอะไรใน map Fate Zero ก็ช่วยฝากติดตามผลงานกันด้วยละกันเนาะอ่ะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกัน เอาไว้เจอในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม